สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ วันนี้ช่องรวยรวยพระเครื่องมีพระสมเด็จ เจ็ดชั้นพิมพ์นิยมมาแบ่งปัน เชิญพี่ๆเพื่อนๆรับชมได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามมาทางหน้าเพจได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ